ขี้เหนียวอย่างเจ๊อ่ะจริงๆเดี๋ยวไป PK กับคนอื่นที่ของขวัญเยอะกว่านี้ดีกว่า ขี้เหนียวอย่างเจ๊อ่ะจริงๆใครอยากจะไป PK ด้วยโคตรเหนียวเลย ของขวัญ ได้ก็เยอะไม่มาแชร์กันบ้าง ขี้เหนียวอย่างเจ๊อ่ะแต่จริงๆเลย ก็บอกตรงๆเลย ใครจะไปอยาก PK ด้วยขี้เหนียว ของขวัญได้ก็เยอะไม่แชร์กันบ้างเลยไป PK ของขวัญก็ไม่มี และยังพูดอะไรอีกโอ้ ไม่ไหวอ่ะ พูดเองคิดเองเออเองอเอง เหนียวตัวเองขี้เหนียวก็เหนียว เหนียวมากๆของขวัญได้ก็เยอะไม่แบ่งกันเลยไป PK ของขวัญก็ไม่ได้ โอ้ คิดเองเออเองอเองหมดเลยไม่ไหวอ่ะ ไม่ให้หรอกไม่ไหวจริงๆ คือแบบว่าพูดอะไรไม่ดูตัวเองเลยอ่ะ พูดอะไรเจเบนเจไม่ดูตัวเองเลยอ่ะเหนียวก็เหนียวใครอยากจะไป ของขวัญก็ไม่แชร์ไม่แบบไม่แชร์กันบ้างเลยได้ก็เยอะ ไม่แบบมาแชร์มาแบ่งกันบ้างแบ่งปันมาส่งของขวัญต่อแชร์กันบ้าง เราจะให้ไป PK เจเจเอาอะไรคิด เมื่อกี้คิดไม่ได้พูดอะไรเลย โอ้โห ไป PK ของขวัญก็ไม่มีก็เงียบเหงา พอยคะแนนก็ไม่มี ถ้าแบบของขวัญเยอะมันก็ยังน่า PK ด้วยอะตรงๆเลยนะ ผมก็พูดตรงๆเนี่ยแหละ ถ้าของขวัญเยอะมันก็น่า PK นี่ของขวัญก็ไม่มีแต่เจก็เหนียวด้วยไม่แชร์ของขวัญก็ได้เยอะ ไม่กดของขวัญมาให้กัน บ้างก็ยังขี้เหนียวก็ยังมาพูดอีก ก็คือแบบสำคัญตัวเองผิดแบบว่าคือแบบว่าไม่ใช่อ่ะไม่อยากให้ เจ๊แบบว่าคิดเองอ่ะ พูดเองคิดเองเออเองอเองทั้งที่ตัวเองขี้เหนียวอ่ะ เหนียวมากๆอ่ะจริงๆ แล้วไป PK ของขวัญก็ไม่ได้ แล้วไปพร่ำไปพูดโอ้โห แล้วไม่ดูตัวเองเลย เดี๋ยวจะไป PK ด้วยมากดของขวัญมาแชร์ของขวัญให้กันดีเจ โอ้คิดเองเออเองไปหมดเลยก็บอกตรงๆอ่ะ ของขวัญก็ไม่มีเงียบก็เงียบเหงา ง่วงก็ง่วง แล้วก็บอกอีกคิดเองเออเองบอกว่าอยากไป PK โอ้ ไม่ใช่นะเจ๊ผมก็พูดตรงๆเนี่ยแหละ ผมมีอะไรก็พูดตรงๆไม่ใช่18มงกุฎเหนียวก็เหนียวแล้วไม่พูดไม่ดูตัวเองเลย เหนียวของขวัญก็เยอะไม่มาแชร์ไม่แบบกดของขวัญให้กันบ้าง ผมพูดได้แค่3คำนั่นแหละยายเจ๊เบน จริงๆยายเจ๊เบน โอ้โหแย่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  ใส่หัวอย่างเดียวอะแย่แย่แย่ ก็คือของขวัญอะของขวัญ ก็ได้น้อยก็ไม่ค่อยมีอะ ก็คือแต้ม PK ก็น้อยแล้วก็คือแบบว่า ยังพูดแบบว่าเออเองอเองอะถ้าได้ของขวัญเยอะเจ๊เบนเดี๋ยวฉันจะไป PK กับเจ๊ต่อเลย เจ๊พูดเลยเจ๊ไม่ดูของขวัญเลย คือแบบว่าแหม พูดอะไรก็ดูของขวัญด้วยถ้าของขวัญได้เยอะนะฉันไป PK กับเจ๊อยู่แล้วนะ อยู่กับความจริงเจ๊นี่ของขวัญก็เงียบแล้วจะถามดิ แต่เจ๊ก็พูดอีกแล้วอยากจะให้ PK กับเจ๊อย่างของขวัญเงียบแบบเนี้ย เจ๊เอาอะไรคิด ก็พูดตรงๆผมก็พูดตรงๆนะผมก็พูดตรงๆเลย ก็คือคะแนน PK คะแนนของขวัญอะไรก็แบบว่าก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็บอกตรงๆเลยมากดของขวัญให้ผม เหนียวก็เหนียวแล้วยังคิดเองเออเองอเอง ตกลงเอง ขี้เหนียวก็ขี้เหนียวของขวัญได้ก็ยังก็ไม่มากดมาให้ของขวัญกันมา ไม่ไหวอ่ะ